เปิดภาพล่าสุด อีจงซอก หล่อละมุน ลุคนี้โดนใจสาวๆทั้งเอเชีย หลังจากออกจากกรมรับใช้ชาติ นักแสดงหนุ่มปากกระจับ อีจงซอกก็ทำแฟนๆใจสั่นทั่วทั้งเอเชียกันเลยทีเดียว กับภาพจากการถ่ายแบบที่ทั้งหล่อออร่าและเท่ระเบิดระเบ้อถูกอกถูกใจสาวน้อยสาวใหญ่กันเพียบ แม้ช่วงนี้จะยังไม่มีผลงานซีรีส์ให้แฟนๆได้ชมกัน แต่เจ้าตัวก็ได้ออกมาอัปเดตเรื่องราวชีวิตให้แฟนๆได้หายคิดถึงผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้ง อย่างล่าสุด หนุ่มจงซอกก็ออกมาในลุคที่ทั้งดูเท่หล่อละมุน หล่อเซอร์ หล่อเท่กับสไตล์ผมยาวประบ่า ใส่เสื้อสเวตเตอร์สีชมพู ดูเผินก็นึกว่าหนุ่มหน้าหวาน หรือจะออกแนวสาวเท่ก็ได้ แต่บอกเลยว่าลุคนี้ทำเอาแฟนๆใจสั่น จนไม่รู้ว่าจะสรรหาคำไหนมาอวยได้จริงๆ